มาดิ Hello my friend ขึ้นข้างบนดิไปไหนอะ
เออ เนี่ยรอขึ้นตามอยู่แหละ
G3 มาเก็บไป
ไปตัดตี้หลังก่อนป่ะ
นี่ขึ้นไปนี่ดิ
เออเนี่ยว่าจะไปตัดหลังก่อนป่ะ
นี่ AK นะกระบอกนึง
เจ้าตรงไหนวะ
ไม่เจอสไนแม่งเลยวะ
เราไม่มีดวงเปล่า เอาคาวะเอ้ยไม่ใช่คาเอา มอซินป่ะ
คารูเลยได้ป่ะ
ไม่ได้เราต้องให้เกียรติ
อ่ะ เอาอาร์คไหมอ่ะ
<laughs> เนี่ยเรา
ให้เกลียด
ฝั่งนี้มีตี้นะ
เรามีไหมล่ะ
ตรงเราอะแล้วด้านล่างใต้เต็นท์เราอะมีตี้ป่ะ
ไม่เห็นนะ ดักหน้าสะพานอันนี้
ไป งานมันก่อนป่ะ มันน่าจะต้องมีป่ะที่เกิดตรงเนี้ย ที่เต็นท์ด้านล่างตรงเนี้ย
คือต้องเน้นยิงหัวแบบถ้ายิงเข้าหัวนะนี่ตึกนี้มี
เข้าหัวตายเร็วมาก
เหมือนเองโดนเมื่อกี้
เออ โคตรไกล นิ่งขนาดนั้นเลยเหรอ เข้าหัว3 เม็ดไปเกิดเลยเฮียเคตาย เหมือนไม่ได้ช่วย ไป
ตรงเต็นท์มีคนไหมตรงโค้งมีคนไหม
หาของ ตรงโค้งไม่เห็นนะเงียบมากอ่ะ
ไม่เห็นใช่ว่าไม่มี
เฮ้ย airdrop ป่ะน่ะ airdrop เปล่า ใน map airdrop ป่ะน่ะ ฟาร์มเต็นท์ป่ะ เต็นท์ไม่น่ามีว่ะ
เต็นท์เหรอ ลงไปดิไม่น่ามีก็ลงไป
ก็มาดิ
แต่อยู่ข้างบนก็ดีนะ
เฮ้ย
เอาไม่อยู่ข้างบนก่อน
ข้างบนเราจะไม่มีของนะ
ข้างบนมันไม่มีคนนะ หรือเปล่า
แล้วเราจะไม่ฟาร์มเหรอ
เนี่ยฟาร์มอยู่ข้างบน
เฮ้ยข้างบนของมันน้อยสู้ด้านล่างไม่ได้
ฟาร์มก็ระวังระวังดูแลตัวเองดีๆ
โอเค มันเป็นหวัดทานทิฟฟี่ปะ แผงสีเขียว
ไปกลับไปกินยาเขียวตาใบห่อไป
<laughs> เอาไม่ได้วะเฮ้ยได้อยู่นะมุกเนี้ย
ทำไมสไนไม่ drop วะแบบ drop SP เงี้ยสัก10 นัดอะไรเงี้ย
ดิสเลยปะดิสเลยปะ SP 10 อันคือดิสปะ
เอาไม่ต้อง SP หรอกเอาอันเนี้ย SR93 หรือ S อะไร SRG นี้ก็ดุ้งแล้ว10นัด
ดิสเลยเหรอ่ะ
ขึ้นมา
โอเคได้ได้ของพอเล่นมาเดี๋ยว วงไปไหนวะ
คือแบบไม่มันเลยรอบนี้มันไม่ตุ๊บตับตุ๊บตับอ่ะมันเกิดมาแล้วมันไม่
มันไม่เจอคนนะดิ ปอน
เองมันปรับภาพบุคคลที่หนึ่งมีเป้าได้นะรู้ป่ะ
อะไรนะ
ทำเป้าบุคคลที่หนึ่ง
ทำอะไรบุคคลที่หนึ่ง
มาอยู่ตรงนี้เนี่ยมาดักตรงนี้เนี่ย
ไป เอ้ยก็ทำอยู่นะ
ปกติต้องมีเสียงสไนนะแบบตุ้มตั้มตั้ม
โอ้คลิปนี้ดูจืดๆว่ะ
เก็บหมวกนี่กัน
ไป
ส่องดูฮิ มีหมาด้วยวะตรงนี้
กัดแรงใช่ไหม มาดิมาดิมาดิ เย็ดเค ไปไหนแล้วเนี่ย
แอบตอนเนี้ย
<laughs> โอ้วงไปขวาเลยทูตัดล้อตัดก่อนเปล่า
โอ้เราโดดตัดเมืองก็เข้าแมปแล้วเนี่ย
ไม่เราตัดโคนที่มันจะเข้าวง
เรารีบไหมล่ะ
ไม่รีบเราเรื่อยๆได้แล้ว เราจะเอาคิวหรือเราจะเอาที่หนึ่งอะ
ที่หนึ่งดิ
<laughs> ไปเข้าวงงั้น
ไม่นี่มันตรงนี้มาตรงนี้นี่
ไอ้เหี้ยผี3ตัวดรอปของมาตัวเดียวเจริญเดี๋ยวลูก ทำอะไร
นั่งดูอะไรไปเรื่อย เบื่อเบื่อ
<laughs> ว่างเนาะ
เดี๋ยว TRV รอได้ปะ
ตีเลย
นี่มันมีเส้นทางอยู่เองเห็นไหมเราจะต้องมาตรงนี้โดดตรงนี้ เข้าเต็นท์วิ่งตรงนี้แล้วก็วิ่งขึ้นนี้ขึ้นเขาขาวเว้ยเห็นไหมกด M ดู
ว่าตายวง
ไม่ตายถ้าไปนี่ไปเลยไปว่าอ้อม
ไป
มาเลยมา
แวะไปเก็บ airdrop ด้วยป่ะเผื่อเวลาเหลือ
airdrop มันเป็น airdrop ปลอมเชื่อดิ
เฮ้ยอาจจะแบบวีได้10กระบอกอะไรเงี้ย
ขายฝันอีกแล้ว เนี่ยอันนี้ของแท้
<laughs> นี่ SVD อยู่ไกลด้วยไม่ได้ยินเสียง
เหลือ 9นัดเหลือ 9นัด
ไม่ได้ยินเสียงอยู่ไกล
ฟาร์ มเต็นท์เนี่ยมีมีดปะ
ไอ้ผีวิ่งไปหาใครอะ
เฮ้ยบอลโดดลงมาด้านหลังมี บอลมีมีดไหม
ไม่มี ต้องไปดักมันก่อน SP เอ้ย SVD ป่ะน่ะ
ใช่ปะ ปืนกล
กลัวไหม
มันจะวิ่งขึ้นเขา
ไป มันกี่ตัววะ
วิ่งออกซ้าย วิ่งออกซ้ายเลยวิ่งออกซ้ายเลย
เฮ้ยตัดมันได้เลยเนี่ยมันเนินต่ำเนี่ยด้านหน้าเนี่ย
เออขึ้นไป ยิงได้ยิงเลย
โคตรเจ็บอ่ะ
วิ่งขึ้นซ้ายอีกบอลวิ่งขึ้นซ้าย ไม่ยิงมันได้ตายวะ ยิงยิงยิง ยิงช้าช้าช้า ยิงผีก่อนยิงผีแล้วค่อยชุบ
เตะ
ยิงผี ชุบเลย
ดีมาหมดเมืองปะเนี่ย นี่
ทันอยู่
เอาเถอะ
ถูกตาย
ถู ตาย
เราก็ไปเก็บของมานะทันอยู่เก็บยาเก็บแม็กมันมา
วงไม่แรงวงไม่แรง วงไม่แรงโอเคได้ SVD ป่ะเมื่อกี้
ไม่ใช่ปืนกล
ทุกคนเหรอ
ดูเขาบอกปืนกลเก็บเสียง
อ๋อ AK
เขาบอกว่าปืนกลไง มียายปะ
ไอ้เหี้ยเหมือนสไนเลย ไป โอ้ยโทเด็กว่ะ
ฮะ
เด็กว่ะ
เดี๋ยวเข้าวงก่อน เยี่ยมหมอกแรงวะ เข้าวงก่อนตายแน่เลยวะ
นี่อะไร
มองอะไรไม่เห็น มีเก็บเสียงก็ยิงผีได้เลยนะ เอามีดบอล
ไป ทางเข้าวง
แต่ขึ้นขาวๆอะรอดจริงๆยอม
ไปงั้นขึ้นเขาข่าว
ฉีก ฉีกขึ้นไหม แล้วไปโดดตรงนู้น ยอมโดนหมอกแดดนิดนึงอะ
ได้อยู่
ได้อยู่ที่แปลว่า
ไม่ได้ <laughs> เฮ้ยเราอย่าเล่นแบบนี้เลย
airdrop เหมือนไม่มีคนเก็บว่ะแต่ก็ไม่ปลอดภัย
เรามี ไม่น่า work เลยดอก แล้วระวังตัว SVD อ่ะมันชื่อตัว A นำหน้า
อุตส่าห์วิ่งเข้าไปจิ้มตรงๆว่าบอลจะล็อกให้
ไม่ใช่
ปาดแบบปาดซ้ายขึ้นไปแม่งปล่อยให้กูรูดหัวตัวเมื่อกี้ปล่อยให้มันรูดหูกูฟรีเลย
ตัวไหนเมื่อกี้เหรอ <laughs> เฮ้ยเมื่อกี้มันลงไปปั๊มยาเหรอ
ตอนนี้มันหลอกไง เดี๋ยวขอดูของก่อน
ของดีบ้าง มีขาดอะไรบ้าง
ขาด
เอาแม็กป่ะ
ไปแบ่งกันนู้น
เอาอะไรมั้ง
เดี๋ยววิ่งมาก่อนหมอกมันจะแดก มันดูอย่างนี้ นี่เข้าวงเข้ารูนี่ ซองรูซองหู หามุมที่มันโดดได้เนี่ย
โอ๊ตปราโมท คนดังว่ะ
เอ้ยเอา
เอาอะไรบ้าง
แม็ก30พออยู่อะเอายามา
เอายาอะไร
พอละกล้องปะอ่ะ
เอาอะไรบ้าง
แล้วแต่จะให้เลย
แม็กมา ฮะ
พอแล้วพอแล้วเอาเยอะเดี๋ยวตายเหมือนเดิม
ไม่ได้เล่นใช่ไหมเยอะไปเดี๋ยวไม่ได้เล่น
เหมือนเดิม
เป็นลางเหรอ โอ้โหไอ้เหี้ยอุตส่าห์ขึ้นเขาทูมึงดูวง
เอ้ยไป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 โดดโดดออกขวา มันได้อยู่มันได้อยู่แล้วไปโดดลงนู่นได้อยู่
โอเคไปไปไปได้อยู่ได้อยู่ไปว่า
ไม่ได้
เออ นี่ถ้าเป็นคอมเมื่อก่อนนะเนี่ยไอ้เหี้ยเรียบร้อยไปแล้วนะกระโดดลงเขาแบบเนี้ยออกเกมไปแล้ว
แล้วติดพิษ หลุดออกไปเลย
เรียบร้อย
ก็คือได้แชมป์นะเนี่ยถ้าแบบเล่น safe จริงๆอ่ะติด1 ใน 3ง่ายๆ
ใช่ ถ้าเล่น safe มาผมว่าง่ายนะ
ไม่ต้องไปบวกเน้นเข้ารอบอ่ะติด1 ใน 3ก็ยังมีสิทธิ์แบบได้เหรียญส้ม แต่
ไม่เป็นแมนยูอ่ะ
ไม่เป็นแมนยูครับ
<laughs> ไม่ได้เหี้ยเลย
<laughs> มูลี่อ่ะมูลี่อ่ะมึงอะมูลี่อ่ะ
ก็จริงอ่ะไอ้เหี้ยเอ้ยแม่ง
ขึ้นนี่แล้วไปโดดหลังเขาไหมล่ะลงเข้าวง
ไป มันก็ต้องลงหลังเขาแหละเพราะว่าเราจะวิ่งที่โล่งไปทำไมล่ะ ไม่น่ารอด
ไม่มีเก็บเสียงว่ะเองมีเก็บเสียงยัน
มีอันหนึ่ง
เองใช้ก็ได้ มันตายแล้วนะ
นี่ เฮ้ยทำไมโอ๊ตปราโมทมันตึงจังวะ
ปล่อยมัน เราเข้าไปกระชับพื้นที่นะ
ไป
หลังต้นไม้กันไหม
น่าจะหลังต้องเคลียร์หลังต้นไม้ก่อนละ
ไม่มีหรอกหมอกมันไล่มาแล้ว
ไม่น่าจะมีด้วยผมว่า
เข้านี่เข้านี่นี่
ไม่น่าจะ IQ สูงด้วยพวกเฮียนี่
อ่านโอปั๊มหมดเก็บอีกแล้วโอ้โหไฟลุกว่ะ
เฮ้ย โอ๊ตปราโมท
เฮ้ย เอ้ยอย่าโหด
เอาอาร์ตส้นตีนมาดับไฟหน่อยแล้ว
ต้องมี skin ลายซีบอลละ เฮ้ยมีคน drop ของนะบอลระวังนะ
เฮ้ย
มีผีนอนตัวหนึ่งระวัง
เช็คให้ มันน่าจะไปก่อนเราแล้วอ่ะ มันคงไม่นอนพุ่มเหมือนปับจีมั้ง
อ่ะมันก็ไม่แน่หรอก
มันถ้าจี้อ่ะชื่อขึ้นปะ ไม่ขึ้นด้วย
อยู่หลังคาบ้านไอเวนเพียบเลย
เดี๋ยวพร้อมกันพร้อมกัน
วนขวาวนขวาวนขวาออกขวานะ นี่วนมาทางนี้วนมา เห็นปะยืนอยู่ เห็นปะเห็นปะ เห็นปะ อ่ะ1 2 3
สองตั้ม
เคลียร์ได้หนึ่ง ชาร์จปะล่ะ
เหลือกี่ตัวเดี๋ยวใจเย็น
เหลือตัวเดียว
หาจุดก่อนดิที่เหลือเรายังอยู่ในวงนะ
มันจะชุบปะดิ
ฝั่งเราเล่นง่ายมากเลยนะเว้ย
แต่หมอกมันจะบีบไหนอะ
ต้องรอดูวงนี้ไงตอนนี้เราอยู่ในวง
โอ้ตัวที่สองทำไม
เราเข้าได้หลายบ้านอ่ะ
เราเข้าบ้านซ้ายกันแหละง่ายๆสองตัวเหรอ
อยู่ตรงนู้นอีกที่หนึ่งนะ น่าจะ2 2 2 2 2 2 1อ่ะครบแล้วครบแล้ว
ถ้า อันนี้หนึ่ง
มาร์เก็ตใหญ่มาร์เก็ตใหญ่ตัวหนึ่งแล้วก็บ้านที่มันตาย
อันนี้ชุบละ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  ชุบละชุบละ
มาร์เก็ตใหญ่สองบ้านที่มันตายสอง
ชุบละชุบละ เข้าหลังซ้ายก็ได้หลังนั้นมันโดนหมอกก่อน อ๋อวนซ้ายเราไม่โดน
บนซ้ายสุดนะ
โอ้สไนแน่ๆเลยโอ้ปาโมดเนี่ยเดี๋ยวทูรอเคาะบอลแอบก่อนนะบอลเล่นแอบเลยทูจะรอเคาะตรงบ้าน
ตรงนี้นะตรงนี้ระวังนะ
เห็นวนซ้ายแอบไปก่อน
ผมชิดบ้านก่อนเปล่า ชิดได้ปลอดภัย
ชิดได้ก็เอาดิ
ชิดบ้านที่มีระดับก่อนนะ โอเคมันงัดกันเองทูลงมาเลยมันงัดกันเองอยู่
ปล่อย แตกหนึ่ง
สวย
หน้าสอง
เหลือหน้าแค่สองตัว
บอลเล่น ทำยังไง ขอแผนชนไหม ชนเลย
เราอยู่ใน
ชนเลยชนเลย
ชนเลยเหรอ ใจเย็น
อยู่รั้วอยู่รั้ว
รั้วสองตัวเลยป่ะ
อยู่รั้วยืนรอก่อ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 น
เราอยู่ในวงกว่า
อ่ะรอก่อน ตัวซ้ายไม่ตายอ่ะ โอ้ตัวหน้าบอลก็มีอ่ะ
มันสองตัวไงทูที่บอกเมื่อกี้
ไม่นึกว่าหน้าบอลไม่มีเว้ยทูเห็นแต่ตัวผู้หญิง
เฮ้ยแม่งไอ้เหี้ย
ถ้าบอลยิงตัวหน้าบอลน่าจะได้ก่อน ทูไม่เห็นไงถ้าทูเห็นว่ามีหน้าบอลทูไม่เอาไงเห็นมันตัวเดียวเมื่อกี้ แต่ที่สองเงี้ยเบื่อว่ะ